ศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดยะลาได้มีการประชุมเดินหน้าในการที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดใน ที่ห้องประชุมพิกุลศาลากลางจังหวัดยะลาพลตรีวิทเวชวิเศษศรีผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเป็นประธานในการประชุมร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดยะลาเพื่อหารือแนวทางการขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่โดยมีนายมูฮัมหมัดสันติพิมุกรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนะครับสำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อยกระดับกลไกในการทำงานในระดับพื้นที่โดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยงานการกำหนดพื้นที่เป้าหมายเชิงลึกเพื่อให้มีมาตรการป้องกันปราบปรามบำบัดและฟื้นฟูเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพพร้อมหารือแนวทางในการเสริมสร้างพลังเยาวชนและครอบครัวให้มีภูมิคุ้มกันทางสังคมเพราะผ่านโครงการชุมชนเข้มแข็งปลอดภัยจากยาเสพติดนะครับโดยใช้ศูนย์บำบัดฟื้นฟู ซี บี ที เอ็กซ์ เป็นฐานหลักในการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมอย่างยั่งยืนขณะที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับบอกนะครับว่าจังหวัดยะลาเดินหน้าตามแผนยะลาโมเดลและปฏิบัติการ No Drugs No Dealer ควบคู่กับ Re-X-ray บัญชีผู้ค้าผู้เสพเพื่อกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดและสร้างชุมชนปลอดยาเสพติดพร้อมจัดตั้งศูนย์พักคอยผู้ผ่านการบำบัดหรือว่า ซี ไอ ที่ตำบลวังพญาอำเภอรามันจังหวัดยะลาเพื่อดูแลฟื้นฟูและสร้างอาชีพให้กับผู้ผ่านการบำบัดกลับคืนสู่สังคมได้อย่างปลอดภัยต่อไปครับ